ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องมือทางการเงินที่จะทำให้การลงทุนของคุณเนี่ยมีกำไร ฟังคลิปนี้ให้ดี คุณกำลังมองหาวิธีสร้างผลกำไรในการลงทุนอยู่ใช่ไหม หรือว่าคุณกำลังมองหาเครื่องมือทางการเงินที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นเนี่ยมีกำไรอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณกำลังคิดจะทำกำไรในการลงทุนโดยใช้เครื่องมือทางการเงิน สิ่งที่คุณต้องรู้นั่นก็คือไม่มีเครื่องมือทางการเงินตัวไหนที่จะทำให้คุณนั้นได้รับผลกำไรทุกครั้ง และก็ไม่มีเครื่องมือทางการเงินตัวไหนที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืน เครื่องมือทางการเงินส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะให้คุณนั้นเนี่ยขาดทุนบ่อยครั้งมากกว่าได้กำไรอีกนะครับ แต่ว่าเวลาที่ได้กำไรนั้นเนี่ยมันจะได้กำไรคำโต หากว่าหุ้นนั้นเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเนี่ยที่มันถูกจริตกับเครื่องมือทางการเงินนั้นนะครับ และบางเครื่องมือเนี่ยมันเหมาะสมกับตลาดที่เคลื่อนไหวทางด้านไซด์เวย์นะครับ บางเครื่องมือเนี่ยมันก็เหมาะสมกับตลาดที่มีแนวโน้มอย่างชัดเจนเนาะ ซึ่งก็อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะใช้เครื่องมือประเภทไหนนะครับ แต่อย่าหาเครื่องมือที่มันเหมาะสมกับทุกสภาวะตลาดนะครับ เพราะว่าไม่ว่าคุณเนี่ยจะนำมารวมกันอย่างไรนะครับ ก็ไม่มีเครื่องมือตัวไหนนะที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยได้ผลกำไรและไม่ขาดทุนเลยในทุกสภาวะตลาดนะครับ เรียกง่ายๆก็คือมันไม่มี Holy Grail ในการลงทุนหรอกนะ มันไม่มีเครื่องมือที่ทำให้คุณได้กำไรทุกครั้งนะครับ และอีกหนึ่งข้อจำกัดของเครื่องมือทางการเงินนั่นก็คือ ทุกเครื่องมือเนี่ยจะให้ผลตอบแทนนะครับที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ แล้วก็ไม่มีเครื่องมือไหนเนี่ยที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืนได้นะครับ ซึ่งจากการ backtest ของผมนะในช่วง สิบห้า ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับ ก็ค้นพบว่าเครื่องมือทางการเงินต่างๆเนี่ยจะให้ผลตอบแทนนะครับโดยเฉลี่ยนะอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันน้อยเกินไปนะมันไม่ทันใจอะแต่จริงๆแล้วนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนเนี่ยที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับเพียงแต่คุณเนี่ยจะต้องให้ระยะเวลาเขาในการทบต้นทวีคูณหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับว่าจะยอมรับในผลตอบแทนนี้ได้หรือเปล่า หากคุณยอมรับมันได้นะครับ ก็เพียงแค่ใช้เครื่องมือทางการเงินเหล่านี้เนี่ยในการลงทุนของคุณเนาะและทำต่อไปนะครับให้ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยมันทบต้นทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับแล้วคุณจะตกใจกับผลกำไรที่คิดว่าน้อยนิดเนี่ยแต่กลับเปลี่ยนชีวิตคุณเนี่ยให้กลายเป็นมหาเศรษฐีได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับข้อคิดในการลงทุนแบบนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในการลงทุนแบบนี้เนี่ยคุณสามารถร่วมเดินทางไปกับพวกเราได้ที่ช่องหุ้นติดจรวดนะครับ ซึ่งจะทำให้การลงทุนของคุณนั้นเนี่ยมีกำไรเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ